ครับอยากให้โค้ชพูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็รูปเกมจริงๆแล้ววันนี้ ครึ่งแรกผมว่าต่างคนก็ต่างระวังกัน เพราะถ้ามีการพลาดพลั้งมามันคงลำบากในทีมเพราะฉะนั้นแต่เกมหลังเนี่ยเราปรับพอดีเราสามารถสู้ได้ ก็วันนี้3แต้มก็ ขอบคุณครับทุกคนวันนี้รูปเกมพอใจเกมรับในเกมรับนอกบ้านเราอาจจะดีหน่อยในบ้านก็พยายามปรับได้แมตช์หน้าก็คือต้องรับในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้พอใจในเรื่องการเกมว่าสู้ได้
ครับ สำหรับเกมหน้าที่มีตัวแบนหลายตัวเนี่ย โค้ชวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
จริงแล้วเราก็วางก่อนหน้าที่ที่จะโดนแบนอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าใครจ่อบ้างไปเลยเพราะฉะนั้นผมว่าเด็กเขาทดแทนกันได้ เอาแค่ความเข้าใจทีมระบบทีมเพราะฉะนั้นสปิริตทีมผมว่าทุกคนมีให้เต็มที่เพื่อชาวนนทบุรีทุกคนด้วยผมว่าแมตช์หน้าก็สนุกครับก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราเหมือนเดิมครับ
ครับผมสุดท้ายอยากให้โค้ชฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
โอ้วันนี้ค่อนข้างดีใจมากนะครับวันนี้ขนาดนอกบ้านยังมาเยอะขนาดนี้ครับแมตช์ที่แล้วเราอาจจะพลาดแบบนี้ ก็ยังมาเชียร์เหมือนเดิมและได้3แต้มวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกคนคงหายเหนื่อยก็แมตช์หน้าขอให้ทุกคนมาช่วยเชียร์น้องอีกเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ